มอไซค์มานะแล้วทีนี้ก็ลงไป
ครับผม
ถอดผ้าเหลืองที่ข้างทางแล้วขึ้นมาใหม่อะค่ะนั่นน่ะสึกสึกตัวเองอะไรเงี้ยแล้วพระองค์นี้เราเคยเห็นกันไหม
ครับ ผมยังไงอะเคยเห็นแบบผ่านผ่านเวลาเขามาใช่พี่แบบเขามาส่งมาอะไร
เคยเห็นมันแบบใช่พี่ใช่แต่ไม่แต่ไม่ใช่พี่แต่ผมไม่เคยเจอที่ว่าเขาลงไปอะไรอย่างนี้นะพี่นะครับใช่ครับ
แต่เห็นมาบ่อยใช่ไหม
มาอยู่ครับ
เป็นพระองค์นี้ปะ
องค์นี้เหมือนกันเห็นอยู่พี่
เป็น เป็นองค์นี้เลยใช่ไหมที่เราเห็นกันเนี่ยนะ
ใช่ครับแต่ผมแต่ผมไม่รู้พระจริงหรือเปล่าแต่ผมไม่ไอ้นี้ดีกว่าพี่
เออ ใช่ผมใช่
แต่เข้ามาแถวนี้บ่อยว่างั้นเถอะ
ผม ไม่เห็นตอนเช้าอะผมพูดยากอะเพราะผมผมมาทำงานตอนเช้า
ใช่พี่เพราะว่าผมทำงานผมก็ไม่ได้สังเกตดูมากไงแต่ว่าคนบางคนบอกว่าคนที่ขังเนี่ยเขาเห็นไงพี่เพราะ
แล้วผมก็เห็นว่าเวลาเดินมานี่
อืม
ว่าเห็นเขาเห็นคลิปเพราะว่าเห็นข่าวไงพี่ว่าเขาว่าน่าจะแบบว่ามาบ่อยๆไงพี่
อื
ครับที่ผมรู้มา
ม
เรามองดูแล้วพระองค์นี้มันพระจริงหรือพระปลอมมันเหมาะสมไหมกับเขาพฤติกรรมทำแบบนี้
พี่ครับ
ว่าไม่ไม่ไม่เหมาะสมอะพี่
ผมว่า ไม่ผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าพระจริงๆนะพี่ตามหลักศาสนาผมว่าไม่ไม่ไม่เหมาะนะพี่ผมว่าความหลักผมนะ ว่าพระว่านั่งมาปุ๊บว่ามา ลงไปข้างล่างมาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่านี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเปลี่ยนหรือเขาไปทำอะไรหรือเปล่านะ
อืมอืม
ใช่ครับผมก็ไม่รู้หรือเปล่า
พอพอขึ้นมาก็คือใส่เสื้อผ้าปกติ
ใช่ปกติ
ใช่พี่แต่ผมว่าใช่ตามตามตามคลิปอะพี่แต่แต่มันไม่เหมาะสมไงพี่
ตามคลิปอะพี่
อืม
ครับผมในศาสนา
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
ถ้าจริงแล้วพระใช่ใช่ครับพี่ครับ
พระพอ
อืม
พระจริงเขาต้องเดินบิณฑบาตใช่ไหมล่ะพี่ใช่ครับผมอันนั้นคือพระจริงเขาว่าเดินบิณฑบาต
อืม
ใช่ครับ
อืม
ผมว่า
หากิน
แต่จะบอกว่าคนศาสนาพุทธก็ผมก็นับถือพุทธเนี่ยพี่ผมว่าบูชาพระอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าอยากจะบอกว่า ว่า อย่าทำเลยพี่ <chuckles> เพราะว่า <clears throat> คนเราศรัทธาความเชื่อของคนเราอะพี่ เขาเราทำแล้วสบายใจอะเขาบางคนเขาเชื่อของเขาเขาทำเขาทำเราทำสมมุติว่าผมทำอย่างเงี้ยพระให้พระที่แบบว่าพระที่ดีดีกว่าพี่พระที่ปฏิบัติธรรมดีอย่างเงี้ยครับพี่ครับ ว่าพระที่อย่างนี้ผม ผมว่ามันก็ไม่โอเคนะพี่
ทำให้พระเหลือง
ใช่ไม่ใช่เสียใช่ครับพี่ศาสนาพุทธอะพี่ใช่ครับผม
เสื่อมเสียพี่ คนดูไม่ดี
ใช่ครับใช่ครับพี่ผมก็นับถือพุทธไงพี่ผมก็ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ครับผมนับถือศาสนาพุทธเชื่อว่าตั้งการตั้งใจของเขา มาทำแบบเนี้ยไม่โอเคอะพี่ผมว่า
เพราะข้างหน้าเป็นตลาดอะช่วงเช้าเป็นตลาด
ครับ
ใช่ครับเนี่ยเข้าในซอยเป็นตลาด
ใช่ครับผมมันเป็นตลาดกรมชลครับใช่ครับผมเป็นตลาดกรมชลนะพี่
ชุมชน
ครับ
จะมากันกันแบบเป็นเป็นองค์แบบรวมๆกันหลายๆคนแล้วก็ลงจากรถมาลงจากรถมา
อืม อืม อย่างที่พี่ดูคลิปเมื่อเป็นไงพี่
ใช่ไม่อันนั้นน่ะไม่ใช่พระแน่
อืม
เพราะว่าหนูเห็นเขาใส่หมวกด้วยแล้ววินวินน่ะไม่น่าจะใช่วินตลาดด้วย
อืมเป็นวินที่ไหนพอทราบไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าจะวินที่อื่นอ่ะ
แล้วพระนี่พระพระที่อื่นด้วยไหมครับพี่
หนูว่าไม่ใช่พระหรอกคงจะเอาจีวรใครมาใส่อะไร
โอ
แล้วพระองค์เนี้ยเคยมาบิณฑบาตที่ตลาดไหม
้ เคยผ่านตาไหมเคย
เคยเห็นมาองค์เดียวอ่ะ
อืม
แต่จะมาส่วนมากก็จะมาตรงนู้นแล้วก็จะเดินเข้าเข้ามา
อืม ครับ
ก็เคยเคยเห็นอยู่
ใช่
มาองค์เดียว
อืม
ใช่มาองค์เดียว
อืม
มอง
แต่แต่ที่ถ้าเกิดว่าเป็นพระจริงนะเขาจะมากันแบบรวมรวมรวมองค์กันมา
อืม
หลาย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 องค์อ่ะ
แต่ พี่ดูแลวอย่างนี้
ไม่ใช่อ่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้ตรงที่อยู่ตรงนั้นน่ะ มันเขาลงไปเปลี่ยนชุดเลยที่หนูเห็นน่ะ
อืม
ลงไปเปลี่ยนแล้วก็นี่มาแล้วหนูเห็นวินน่ะเขาเอาเอาเอาถุงอะไรสักอย่างอ่ะเปลี่ยนส่งให้พระไป
น่าจะเปลี่ยน
ส่งให้คนนั้นน่ะแหละเออเรียกพระไม่ได้แหละใช่
เปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนอ๋อ
ใส่หมวกด้วยนะ
อืม
ใส่หมวกมาด้วย
อืม
อ่ะ
มีอะไรฝากถึงพี่วินคนนั้นหน่อยไหมครับพี่
ก็ทำอะไรไว้ก็ออกมารับผิดชอบหน่อยละกันสังคมนะคะ
อืม อืมเขาก็เสียเสียพี่ด้วยเสียเพื่อนเพื่อนร่วม
เขาเดือดร้อนใช่ใช่เสื่อมเสียกันเยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วมีอะไรฝากบอกถึงพระหน่อยไหมพี่ว่าพระจริงหรือพระปลอมอยากให้
<laughs> กลับตัวกลับใจนะคะ
อืม
สังคมยังให้อภัย
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เอาผ้าเหลืองอะใส่ทำมาหากินอืมลำบาก
บังหน้ามันไม่ใช่พี่ ค่ะ ไปส่งบ่อยไงแต่ทางทางวินพวกหนูก็ไม่รู้หรอกนึกว่าเป็นคงจะเป็นพระ
คือพระพระองค์เนี้ยจากเมื่อก่อนพี่เคยเห็นบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
อืม
จะเดินมาองค์เดียวอยู่องค์เดียวเลยจะเดินมาคนเดียวนั่นแหละ
แล้วมาเรียกตรงสี่แยก
ใช่
คือเขาก็จะ
บางทีก็จะเรียกตรงนี้ไปบางทีก็จะไปเรียกเดินออกมาจากตรงที่เขาเปลี่ยนชุดอ่ะ อ่าแล้วก็มาเรียกเรียกเรียกรถมอเตอร์ไซค์ตรงสี่แยก
อืม
เรียกวินใช่
อ๋ออ๋อพี่เคยเห็นเขาอย่างนี้ด้วย
เคยเคยเห็น
อ่าพี่เห็นเขาเดินออกมาแล้วก็ออกมาเรียกมอไซค์
มาเรียกมอเตอร์ไซค์ตรงสี่แยกเลย
ที่พี่เห็นเนี่ยคือ
แยกไฟแดงอ่ะ
คือที่พี่เห็นนี่คือใส่ห่มผ้าเหลืองไหม
ใช่ตอนตอนมาโบกวินอ่ะใส่ใส่ผ้าเหลือง
อืม
ใช่
แล้วพี่เคยเห็นบ้างไหมว่าเวลาที่เขาลงไปเปลี่ยนชุด
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นแต่แต่เห็นแบบใส่ผ้าเหลืองขึ้นมา
ใช่ องค์ตัวเล็กๆอย่างนี้แหละ
อืม